สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพลายคำเมืองนะคะ วันนี้เราก็จะมาลงสับปะรดนะคะที่เราไปร่วมกันนะคะ ไปไล่อยู่วังทะลุเนาะนะคะช้างตกงาน9เชือกนะคะ รวมตัว ไล่หาค่าต้นสับปะรด1คันรถนะคะ วันนี้ก็นะคะต้นสับปะรดก็มาถึงแล้วนะคะ ก็จะลงที่บ้านประกายแก้วใบเฟิร์นก่อนนะคะ ลงที่บ้านประกายแก้วใบเฟิร์นเป็นบ้านเป็นที่แรกนะคะ ค่ะตอนนี้ก็จะลงนะคะบ้านประกายแก้วเป็นที่แรกนะคะ ขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะ ขอบคุณ คุณแม่ FC นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนผลไม้นะคะ 400 ตะกร้าหมดภายในวันเดียวเลยนะคะ น้องขวัญ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจมากนะคะ เกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่าเราคุยกันไปก็ อย่างนานก็ 3 วันนะคะ อย่างเร็วที่สุดก็คือ 2 วันนะคะ แต่เกิน คาดหมายนะคะ เกินความคาดหมายเนาะนะคะ 1 วัน 400 ตะกร้านะคะ หมดภายใน 1 วันเนาะนะคะ ก็ นะคะต้นสับปะรด1คันรถก็ 17,000 คะแนนนะคะ อีก 3,000 คะแนนเราก็หักเป็นค่าผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นค่าอาหารของควานนะคะ ก็วันนี้ก็มาถึงนะคะเราก็จะไลฟ์เราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ เดือนละ1ครั้งนะคะ เพื่อให้น้องช้างได้มีต้นสับปะรดทานนะคะ ต้นสับปะรดนี่ก็นะคะตรงมาจากพัทยาเลยนะคะ มาถึงสุรินทร์
กับพี่ เรื่องมาเล่นงอน
ประกายแก้วใบเฟิร์นชิมก่อนเพื่อนเลยนะคะ
มานี่มานี่มานี่มา
นะคะก็แบ่งนะคะลงให้นะคะครอบครัวละ1ตรงนะคะ1ตรงก็ได้เยอะมากเลยนะคะ ของประกายนี้ลงได้เยอะขนาดนี้แล้วยังเหลืออีกครึ่งตรงนะคะ ค่ะก็5ครอบครัวก็มี5ตรงนะคะ บ้านละ1ตรงเลยนะคะ ก็เปิดท้ายแล้วนะคะ ของประกายเหลืออีกครึ่งตรงนะคะ ของประกายเหลืออีกครึ่งตรงนะคะ แต่ได้เยอะมากนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ เดือนละ1ครั้งเนาะนะคะลงให้ประกาย1ตรงนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่ครอบครัว สีดอคำแสนนะคะ เป็นที่ที่2แล้วก็บ้านไผ่คำเมืองนะคะ เป็นที่ที่3แล้วก็ ประกายแล้วก็ใบบัวนะคะ แล้วก็พังน้องฝ้ายนะคะ ก็เป็น5ตรงนะคะ
สวัสดีด้วย
คุณแม่ดูน้องเนยสวัสดีค่ะด้วย เราเป็นเพื่อนวัดกวาโต้น้องเนยจะมากราบ จะมาเทศ อันนี้ลงเป็นตรงเลยนะคะครอบครัวละหนึ่ง
ของประกายก็นะคะไปแล้วนะคะ1ตรงนะคะ เยอะมากนะคะ เยอะมากประกายกินไหวไหม
มาดูสีหน้าคนที่จะได้ชิมสับปะรด
โอ้
สำเนียง
ประมาณนี้ครับมือตก
กี่เฮ้ยไปไอ้คำไหนบอกคุณไอ้เขา
มือตก3,000 คุณ เอาปีไอ้เด้อ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ประกายยังไม่หมด โอ้ ยังไม่พอนะคะ ยังไม่หมด โอ้ประกาย เยอะแยะอลังการงานสร้างนะคะ น้องประกายแก้วได้เยอะมากเลยนะ
มีการชวนประกายแก้วทำไมได้เยอะกว่าเพื่อนแต่ ก็เขาลงไปตรง
ดูมุมนี้กันบ้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนะคะบ้านสีดอคำแสนเนาะนะคะ ลงตรงนี้ สีดอคำแสนไม่มีทางเข้านะคะ ทางแคบเนาะ ไปข้างหลังนู่นนะคะ ก็จะลงที่หน้าบ้านนะคะ ประกายก็ได้หนึ่งตรงนะคะได้เยอะมากนะคะก็ขอบคุณทั้ง400ตะกร้าเลยนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ที่วังทะลุเนาะที่เรารวมตัวกันไปไลฟ์ในวันนั้นนะคะ อันนี้คือบ้านที่2นะคะ ตรงที่2ลงบ้านสีดอคำแสนนะคะ มี1คันรถก็มี5ตรงนะคะ มีไปด้วยกัน5ครอบครัว5ช่องนะคะ ก็ ช่องละ1ตรงนะคะ ครอบครัวละ1ตรงเนาะนะคะ
เอาเดี๋ยวของเขาจะรู้ เขาขึ้นเขาลงเขาจะรู้
นะคะก็ที่บ้านคำแสนนะคะ1ตรงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1ตรง ต่อไปก็จะเป็นคำเมืองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านคำเมือง
คือเรามองว่าสวยแต่ช้างเขาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะอร่อยเลยนะคะต้นเล็กๆก็ใบเหลืองๆแบบนี้ จะไม่ค่อยเยอะแต่ถ้า แต่พี่คำแสนเชือกเดียวเท่ากับกินสองเชือก พี่คำแสน
ได้เยอะมาก
พี่คำแสนยังไม่หมด
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านพายคำเมืองนะคะ เป็นตรงที่3นะคะ คำเมืองน้องพายก็จะ ค่ะบ้านที่3ก็จะเป็นบ้านคำเมืองนะคะ เป็นหลังที่3
เดินวันนั้น
หาจะลงบ้านคำเมืองก่อนนะคะ เอ้ย เป็นหลังที่3นะคะ ตรงที่3
เออนั่นแหละยากำลังเนาะ
เพิ่มพลังก่อน <laughs>
คุณแม่สี
ระวังนับก่อนเด้อยากำลัง
เอื้องนะคะ เอื้องคำนะคะ กับน้องน้ำมนต์
ตามดอกพี่ยงเฮ้ยตะบี้ก็เอจี้
ค่ะก็เริ่ม ลงเป็นตรงที่3นะคะ บ้านละ1ตรง ครอบครัวนี้ก็ช้างเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็แบ่งเท่าๆกันนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นคุณตานะคะ
ตาพายขเมือง
คำเมืองนะคะ วันนั้นก็เอาพ่อพลายนะคะ ไปเรียกคุณพ่อคุณแม่
ไอ้คำเมืองลองชิมดูหน่อย
พอปลายให้พระเอกเนาะ
รับงานทั่วไปงานแห
คอยไปจี้บ่บืนได้
่
บืนแล้ว บวยจ้าแก่
คำเมืองชิมก่อนคำเมืองชิมก่อน
เมื่อมุดไปช่องที่
อ่ะท่านบอกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะคุณแม่แม่ก่อน
สวัสดีครับก่อน มา ก็นะคะเจ้านี้เราก็ไม่ต้องหาคนลงคนช่วยลงนะคะ เขามีคนลงมาให้นะคะ ก็สบายชาวช้างไปพ่อควานนะคะ แต่งตัวเตรียมมาช่วยลงนะคะ นี่นะคะ ชาวช้างเราก็
มาพยาสาวมา
<laughs> เยอะแยะเลยนะคะ
สาวมา ตรงผมไปมาจากไหนเนี่ย
ค่ะก็ คำเมือง1ตรงนะคะ ก็ได้เท่าๆกันนะคะ ครอบครัวละ1ตรงนะคะ คำเมืองก็ช้างเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะคนไปให้ สาวๆอยู่ที่สวนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะคนไปเนาะนะคะ เพราะว่ารถเขาจะได้ไม่ต้องลงหลายที่นะคะ รถเขาจะได้ไม่ต้องลงหลายที่เนาะ ถ้าลงแค่ในหมู่บ้านของเราก็5ที่แล้วเนาะ5หลังนะคะ
เอ๊ะ
5ครอบครัว เพราะ1คันรถ10ล้อก็จะมี5ตรงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทั้ง400ตะกร้านะคะ ภายใน1วันเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ทำให้พวกเรานะคะ พี่น้องชาวช้าง ทั้ง9เชือกนะคะ 9เชือก 5ครอบครัวนะคะ ได้มีต้นสับปะรดทานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือนะคะ
น้องอยากลง น้องจะลงแล้ว
ไปตรงไหนแม่น
น้องเตรียมอุ้มอ่าง
อ่าง น้ำหนัก น้ำหนัก
กำลังได้ครึ่งนะคะเหลืออีกครึ่ง
อุ้มน้องเลยอุ้มน้องเลย
เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ
เป็นไร
ตัวใหญ่เข้าอึ
เนี่ย
นี่จื้น
แล้วก็นะคะจะไปมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ จะไลฟ์เดือนละ1ครั้งนะคะ เพื่อให้น้องช้างได้ทานสับปะรดบ้างนะคะ ให้น้องได้ทานต้นสับปะรดบ้างเนาะนะคะ เพราะว่าลำพังเราไลฟ์นะคะ ช่องใครช่องมันเนาะนะคะ ขายยากมากๆนะคะ ยากมากๆเลยนะคะ เมื่อวานก็นะคะ พากัน <laughs> นั่งบนกันนะคะ บางช่องก็ได้2ตะกร้าบ้าง3ตะกร้าบ้างนะคะ ช่วงนี้เงียบเหงามากๆเลยนะคะ ไปเราก็นะคะลงไปที่วังทะลุนะคะ ไปช่วยกันไลฟ์ทั้ง5ช่องเลยนะคะ เปิดทั้ง5ช่องเลยรวมกันนะคะ แล้วก็นะคะมา
มีเหล้ามียาก็เตรียมไว้วันนี้เดี๋ยวเราจะนิมนต์พระมา
พัฒนาต่อยอดเป็นต้นสับปะรดนะคะ 1 คันรถ 10ล้อนะคะ
บุญ
ช้าง9เชือก5ครอบครัวนะคะ
ทำบุญเข้านี่ว่าเนาะ
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยอุดหนุน
ดะ ดามอโยอมนวัย
สนับสนุนผลไม้ออนไลน์นะคะทำให้ น้องช้างได้มีต้นสับปะรดทานนะคะ
ได้เลี้ยงวางเนาว่ากี่ ได้ ตู้นะไปเลี้ยงเองนะไปโทมือเลี้ยงเองนะไป
จะขึ้นอีก จะขึ้นอีก
ดิยิบได้
จะขึ้นอีกจะขึ้นอีก
ยังไม่หมด <laughs> ยังไม่พอนะคะ
อยาก
ยังอีก ยังลงอีก
อยากขึ้นไม่อยากขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวลงคำเมืองเสร็จก็จะไปลงใบบัวนะคะ แล้วก็น้องฝ้ายอีก2บ้านนะคะ แต่น้องขวัญก็จะไลฟ์พอแค่นี้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุน ผลไม้ออนไลน์นะคะทำให้เราได้มีนะคะ ต้นสับปะรดให้น้องช้างได้ทานนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ เดือนละ1ครั้งนะคะ
เสียเวลา
เพื่อให้น้องช้าง ได้มีต้นสับปะรดทานนะคะ
เจบุญ ไอ้คุ้มมาเนาะมางานจำตัดงาน
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องพลายคำเมือง นะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
อ้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คิดไรได้จัดการเถอะ
สวัสดีค่ะ